ดอกนี้งามแห้งคัก ฮู้ เบิ่งจ้ะ บูบ่ฮู้ว่าเห็ดเผิงขมหรือเผิงหวานอุ้ยเผิงหวาน อุ้ยเปื่อยหมดปาด โอ้ เห็ดปวกตาเป็นหมู่เลยพุ่นน่ะเปื่อยแน่แล้วเด้เนาะ
อืมว่านบ่เห็นเนาะ
เออ
อ่ะ
มื้อนี้ก็วันที่สามสิบสิงหาค่ะ โอ้ยดอกนั้นเปียแล้วเนาะ อืม
โอ้ย
เออต้นนั้นเปียเสียงคนบ่
เปลี่ยนแล้วนะ
แล้ว คนพ่อใหญ่ลี จิ้ม
เอาเก็บบ่
เจ้าก็ดึงเอาตัว คนมาอยู่ทางใต้
เฮ็ดหยังให้พ่อหมู่มันติ
เออ ได้ว่าพ่อใหญ่
กำลังมานี่
เด้ เอารถจอดไว้ไส
จอดรถพุ่น
โอ้
เออ
กำลังมาคือกัน
พ่อหมู่มันเด่น
เอาเก็บบ่
พ่อ พ่อใหญ่ลี่ พ่อพ่อใหญ่ เออ โอ้ขามันอยู่ข้างล่างหมดเนาะ
มันมันมันอันนี้
มันเปื่อยหมดนั่นน่ะดอกนึง
อืม
มันมันงัดบ่ได้นะ
อืม
เด้ โอ้ขาตัวนี้ ยังอ้วนเลยว่าหันเพิ่นมาอยู่เด้เพิ่นก็ย่างกาย
คนยางอ้อมพุ่น
เออเพิ่นย่างอ้อมมันก็เลยบ่เห็น
ดอกงามครับ
เฮ็ดหยังไอ้น้อย โอ้ ขามันอยู่เลิกเด้น่ะ
อืม
ตัดขาแล้ว
อืม
โอ้อย่างงามเลย
อืม
ดอกนี้ก็งามอยู่ตัวละ เห็ดแดง เธอเลยเลย เกือบไหว้เลยนี่ กันเท่าไปเห็นในไหว้เลยดิ
โอ้ เสียว เสียวขา
เออ เห็ดเผิงจอก เห็ดเผิงจอกหลาย
มันอันนี้แหละ
อุ้ยไหว้เต็มเลย เห็ดเผิงจอก ปุ่น อืมเมื่อวานทำมาบ่ฮอด ไหว้แล้วก็มีแล้วโอ้ดอกหนึ่ง เห็ดอันนี้แซ่บแซ่บๆด้วยนี่ผมผู้ใดได้กินนี่ โอ้ย ฮาด โอ้ยเปื่อยหมด
อืม
โอ้ยเนาะถือฝนหมดหน่อยหน่อยเนาะ
อืม ติดคน
อ้าโถ เมื่อวานเฮาบ่พอซะแล้วนี่
เออ อืม นั่นหมด
โอ้เปียหมดเลย
อืม
อ๋อนั่นดิดอกหนึงอ่ะ
เอาไปปน ไหน
นี่น่ะเออต่ำๆเห็นบ่
มันแม่นมันอันนี้หมดแล้ว มันเป็นเชื้อ
มันว่ายหมดและติ
มันเป็นเชื้อ
นั่นนี่
โอ้ยมันอันนั้นหมด
อืมเบิ่ง
เมื่อวานมาขึ้นมาบ่ฮอด
เปียหมดถือฝน
อืม
อ้าดอกนี่งามแห้งคัก ฮู้ พูดน่ะ ป้าดอกแดงงามอยู่เลย ก็ได้ว่าหันกระดอกบางใหญ่หนึ่ง
อืม อืม
อืมก็เกิดใหม่ๆเนาะอันนี้จังเกิดใหม่
อืม อืม อืมว่านมาบ่เห็น
โอ้บานจน โอ้เบิ่ง ดอกยังใส่ได้อยู่ เห็ดก็บ่งามค่ะฝนตกใส่ มันก็เลยอั่น เปื่อยหมด เห็ดตัวนี้แซ่บแซ่บเด้อค่ะนี่ เห็ดฟาน เห็ดไข่ฟาน เอิ้นม่วนๆเนาะคันเอิ้นบ่ม่วนก็อีกเป็นแบบหนึ่งอันนี้เห็ดไข่ฟานถ้าผู้ใดเคยกินก็สิรู้ดีเนาะว่าเห็ดชนิดนี้น่ะชื่อว่าจั่งใด เสียงคนเข้ามาในโคกหลายหลายหลาย ว่าแม่นบ่มีคนเข้ามาแล้วเดะนี่ เบิ่งจ้ะ บูบ่ฮู้ว่าเห็ดเผิ่งขมหรือเผิ่งหวานอุ้ยเผิ่งหวาน เบิ่งขา ปาด อู้เผิ่งหวานเนาะ นี่เผิ่งหวานถ้าเป็นเผิ่งขมมันเป็นลักษณะสิ เผิ่งขมบ่ โสกันกับอัน คนมาอั่นเพิ่นเพิ่นย่างกายมาเพิ่นมาอั่นเบิ่งเนาะเพิ่นว่าเห็ดเผิ่งขมว่าซั่นนี่เบิ่งลักษณะแล้วเฮ็ดจั่งใดก็หวาน ถ้าพิสูจน์ง่ายๆค่ะใส่ลิ้นเลียเลย นี่บ่แม่นเห็ดพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าแม่นเห็ดพิษเฮาอย่าเอาลิ้นไปสัมผัสเด้อถ้าเป็นเห็ดอ่าจั่งซี้น่ะลองเอาลิ้นเลียเบิ่งค่ะเพชรเลียเบิ่งแล้วหวานจ้อยเลยสิพิสูจน์ให้เบิ่งค่ะว่าเห็ดเผิ่งขมเผิ่งเผิ่งหวาน <laughs> ใส่ลิ้นสัมผัสหวานจ้อยเลยค่ะบ่แม่นเห็ดพิษเด้อค่ะถ้าเป็นเห็ดที่ว่าเฮาสงสัยสิเฮ็ดแบบเผ็ดนี่บ่ได้เด้อค่ะอันนี้เฮารู้ว่าเห็ดกินได้เฮาก็เลยทดลองให้เบิ่งเลยเนาะที่โสกันก็แล้วว่าเห็ดเผิ่งขมเผิ่งหวาน อันนี้เห็ดเผิ่งจอก อยู่ติดอัน ต้นไม้แอดแปดอยู่บัดนี้ โอ้ <laughs> เห็ดปวกตาบ
โอ้
โอ้ เกิดเนี่ยต้นไม้ มื้อนี้ได้แกงหนึ่งค่ะ ได้เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดอ่าสุยางชนิดหลายชนิดค่ะ วันนี้เพ่นไก่หน่อยสิกลับบ้านกันเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพ่นในเด้อจ้ากลับบ้านก่อนค่ะ